สวัสดีครับผม Coach J จาก JBizThai โค้ชเพื่อความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณ ก่อนหน้านี้นะครับสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโอกาสได้ไปพูดนะครับ ได้ไปรับเชิญ เป็นวิทยากรในการพูดที่ มหาวิทยาลัยปัญญาภิวัฒน์นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นธุรกิจนะครับทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์ของผมเนี่ยแหละว่า ก่อนหน้านี้ที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวมาเกือบ 20 ปีเนี่ยก็มีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานอะไรต่างๆมาเนี่ย ก็เอามาแชร์ให้กับทาง เป็นนักศึกษานะครับว่าคือจะได้เป็นบทเรียนให้กับทางนักศึกษานะครับ ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ
เขาช่วยเราได้แน่ ในอนาคตบางทีเราเจอตัวที่มันเป็นรุ่นใหม่กว่าดีกว่าเนี่ยเรายังกลับมาถามเขาเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปดูของเจ้าอื่น สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขายสินค้าที่ มีราคาสูง จำเป็นมากๆนะครับ ในการที่คุณจะต้องอย่างแรกเลย คือคุณจะต้องทำให้ ลูกค้าหรือคนที่มาติดต่อคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นมืออาชีพให้ได้นะครับ คุณเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสินค้าตัวนั้นซึ่งมีราคาสูง นะครับ อันนี้เป็นด่านแรกเลยที่ คุณจะทำยังไงให้ บางคนบอก 4 วินาทีแรก บางคนบอก 7 วินาทีแรกที่ลูกค้าโทรเข้ามาหาคุณเนี่ย หรือลูกค้าติดต่อเข้ามาหาคุณ คุณพูดยังไงให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นมืออาชีพจริงๆ คุณ แม่นในสินค้าและบริการของในสินค้านั้นๆของคุณจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำให้เขารู้สึกได้นะครับ ในอาจจะ 4 วินาที 7 วินาทีแรกที่คุณคุยกับเขา หรือคุณโต้ตอบกับเขาในครั้งแรกๆเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกมั่นใจได้ อันนี้จะเป็นด่านแรกเลยที่จะทำให้คุณสามารถที่จะขายสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะขายราคาสูงกว่าคนอื่น นะครับ มั่นใจคือคุยกันเสร็จปุ๊บ เหมือนอะไร เหมือนคุณคุยกับหมอ หมอเฉพาะทาง นะครับ วิธีการคุยคุณลองกลับไปดูก็ได้ที่ผมเคยทำวิดีโอไว้นะครับ ว่า วิธีการคุยคุณควรจะคุยกับลูกค้าคุณยังไงบ้างนะครับ คุณควรจะมองมุมไหน จริงๆแล้ว อย่างที่เขาบอกกันว่าคุณมี2หู คุณมี1ปาก เพราะฉะนั้นคุณต้องฟัง และหา pain point ให้เจอนะครับ คุณต้องฟังให้เป็น2เท่าของการที่คุณจะพูดออกไป ลูกค้าโทรมาเนี่ยคือสินค้าที่คุณจะขายได้ง่ายมีอยู่2แบบ แบบหนึ่งคือลูกค้ามี pain point อยู่แล้ว มีความเจ็บปวด มีความเร่งด่วนที่จะต้องใช้สินค้าของคุณ อันเนี้ยอาจจะขายทำให้คุณขายง่าย สิ่งที่2คือเขามีเงินแล้วเขาอยากได้ นี่จะไม่เหมือนมี pain point แต่ว่าคุณก็มีโอกาสขายได้ถ้าเกิดว่าคุณปิดการขายเก่ง คุณคุยกับเขาได้ตรงจุด นะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะรู้สิ่งเหล่านี้ได้ คุณจะรู้ pain point ของเขาได้ คุณจะรู้ว่าเขาอยากได้ยังไง อะไรที่เป็นจุดที่คุณจะต้องคุยให้ถูก พอแทงไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยลูกค้าจะซื้อคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ได้คืออะไร 1 ถามคำถามที่ถูกต้อง 2 ฟังให้ ค้นหาให้ดีจากการที่ถามคำถามแล้วก็ฟังให้ออกนะครับว่า เขามี pain point ตรงไหนเขาอยากได้ตรงไหนเขาซื้อไปเพื่ออะไรเพื่อตัวเขาเองเพื่อลูกเพื่อสุขภาพเขา เพื่ออะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณหามันเจอนะครับ คุณโต้ตอบกับเขาได้ถูกจุดเนี่ยรับรองได้ว่าเขาเนี่ยมีโอกาสซื้อของคุณได้มากอย่างแน่นอนนะครับเรื่องเงิน ถ้าเกิดว่าคุณขายสินค้าราคาแพงกว่าคนอื่นเนี่ย การที่คุณจะ เพิ่มมูลค่านะครับคือคุณจะต้องดูว่าของที่คุณขายเนี่ยที่ขายแพงกว่าคนอื่นเนี่ยการที่เพิ่มมูลค่าเนี่ยมันไม่ยาก คุณต้องดูว่าอะไรที่ลูกค้าเขาต้องการนะครับอาจจะเกิดจากการที่คุณขายไปเรื่อยๆแล้วคุณรู้แหละว่าจุดไหนคือสินค้ามันมีอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องบริการเรื่องการเพิ่มคุณค่าอย่างอื่นแม้กระทั่งการที่เอาสินค้าอื่นมาประกอบให้มันขายเป็นแพ็กเกจเป็น solution ให้ลูกค้าเนี่ย ก็ทำให้ลูกค้าสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นเลือกที่ซื้อจากคุณนะครับแทนที่จะไปเลือกซื้อจากคนอื่น ตกลงว่ายังไม่ได้คุยเลยนะฮะว่าที่ไปสอนการ ทางนักศึกษานะครับในเรื่องการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย ควรจะทำยังไงบ้างครับเดี๋ยวผมจะขอเริ่มต้นในส่วนที่ว่าที่ไปพูดมานะครับก็สรุปมาตอนนั้นเนี่ยทำสรุปสอนประมาณสัก3ชั่วโมงแต่ว่าตอนหลังเนี่ยถูกลดเวลาให้เหลือประมาณชั่วโมงกว่าไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับเพราะว่าติดด้วยอย่างอื่นนะครับก็เลยว่าต้องย่อลงมาแต่ เบื้องต้นแล้วเนี่ยที่ผมอยากจะมาฝากก่อนเลยนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดนิดนึง คือ มีการที่ ช่วงแรกนี้จะเป็นการแนะนำว่าคุณควรจะทำธุรกิจเวลาคุณเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยคุณควรจะทำเป็นลักษณะแค่ธุรกิจส่วนตัวก่อนยังไม่ต้องจดเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นนิติบุคคลลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็คือจะดูยังไงได้ว่าคุณควรจดหรือคุณยังไม่ควรจะจดเป็นรูปบริษัทเนี่ยเพราะมันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันขึ้นกับสินค้าขึ้นกับกำไรต้นทุนของคุณเหมือนกันนะครับว่า กำไรคุณเยอะเป็นสัดส่วนสักเท่าไหร่มันเหมาะที่จะจดเป็นนิติบุคคลหรือยังเพราะว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียรวมถึงการที่จดเป็นนิติบุคคลจดเป็นบริษัทเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างเช่นค่าใช้จ่ายในการทำบัญชีในการปิดงบ พวกนี้มันคุ้มไหมที่คุณจะจดเป็นรูปบริษัทนะครับข้อดีอื่นๆของจดเป็นรูปบริษัทก็มีอย่างเช่นว่าคุณมีความน่าเชื่อถือคุณสามารถที่จะหาหุ้นส่วนมาหา คนที่มาร่วมลงทุนกับคุณได้การขยายความการที่จะขอกู้ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของข้อดีของการที่คุณจดเป็นรูปนิติบุคคล นอกนั้นก็มีเรื่องเกี่ยวกับในยุคโควิดเนี่ยคุณจะต้องการที่คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจมันต่างจาก ก่อนหน้าที่จะมีโควิดยังไงบ้าง ในวิกฤตในทุกวิกฤตมีโอกาสอยู่คุณจะมองให้ออกยังไงนะครับว่าวิกฤตเนี่ยมันผ่านมาแล้วก็มันก็จะผ่านไปนะครับเหมือนวิกฤตที่เคยผ่านมาผมผ่านวิกฤตปี 40 มาปี 50 Hamburger Crisis เนี่ย คือมันมีโอกาสในทุกวิกฤตแหละคุณก็ต้องมองหามันให้เจอนะครับ ซึ่ง ผมบอกได้ว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่อีกแค่ปี2ปีนะมันอาจจะ3ปี4ปีหรืออาจจะอยู่กับเราไปตลอดเลยเราจะต้อง เปลี่ยน new normal ที่เขาบอก new normal นะครับคืออาจต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยถึงจะมีวัคซีนก็ตามเนี่ยถึงทุกคนจะฉีดวัคซีนก็ตามเนี่ย แต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะติดได้อีกไม่ใช่ว่ามันฉีดวัคซีนแล้วมันจะหาย 100% นะครับมันก็ การปรับตัวของคนเนี่ยมันจะต้องปรับตัวแน่นอนทุกอย่างมันต้องปรับตัวแน่นอนคุณมองออกหรือยังว่าในอนาคตอีก3ปี5ปีเนี่ยธุรกิจไหนที่มันจะไปได้ธุรกิจไหนที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอด คือมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับอันนั้นคือ New Normal ถ้าเกิดว่าคุณมองออกในธุรกิจของคุณที่คุณทำอยู่เนี่ยก็จะทำให้คุณสามารถที่จะวางแผนรับมือต่างๆได้ผมบอกได้ว่าอย่าไปคาดหวังนะครับว่า โควิดมันจะหายไปผมบอกได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนแปลงตลอดเลยนะครับมันจะไม่มีทางที่คุณจะหวนกลับมาเหมือนก่อนที่จะมีโควิดได้เพราะฉะนั้นบางคนที่ยัง มีความหวังอยู่ว่ามันจะเหมือนก่อนโควิด ผมบอกได้ว่าคุณเนี่ยทางที่ดีคุณลองปรับเปลี่ยนความคิดของคุณนะครับดูว่าคือมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วคุณจะทำยังไงมากกว่านะครับธุรกิจคุณจะปรับยังไงมากกว่านะครับ เพราะว่าหลายธุรกิจเนี่ยที่เขาฝืนมาระลอกแรกยังโอเคอยู่ฝืนระลอก2ไม่ไหวจนจะต้องขายของผมเจอหลายคนนะขายทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยสุดท้ายก็ต้องปิดธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่ จริงๆแล้วมันน่าจะประเมินได้ก่อนแต่ว่าหลายๆคนก็คือยังอาจจะต้องเสียดายหรือว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นทุกคนจะบอกว่า คือมันไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเห็นอยู่แล้วว่าอนาคตนี้มันไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยคุณยังฝืนไปทางนั้นอีกมันก็มีแต่ทางที่จะติดลบลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมองให้ออกก่อนว่า ธุรกิจของคุณไปได้หรือไปไม่ได้ในสภาพของโควิดเนี่ยที่มีผลกระทบจากโควิดมานะครับถ้าเกิดธุรกิจของคุณไปได้ คุณก็อาจจะปรับเปลี่ยนไม่ได้เยอะมันอาจจะรุ่งขึ้นมาก็ได้หรือธุรกิจที่มันไปไม่ได้อย่างโรงงานบางโรงงานเนี่ยผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยเขาหันไปผลิตชิ้นส่วนเครื่องมือแพทย์ชิ้นส่วนอื่น เขากลับกลายเป็นเขาสามารถที่จะขายได้ขายไม่ทัน ครับจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญคือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่มีเวลาที่จะมานั่งท้อ ต้องมองให้ออกต้องไปหาโอกาสใหม่ๆซึ่งถ้าไม่ออกไปหาโอกาสใหม่ๆมันยากที่จะวิ่งเข้ามาชนคุณเองนะครับไอ้โอกาสใหม่ๆโอกาสที่ดีต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะมองไม่ออกถ้าเกิดคุณไม่ออกไปคุยกับคนอื่นๆไม่ออกไปช่วยกัน partner กับกิจการที่อาจจะถ้าเกิดคุณทำร่วมกันในช่วงโควิดแล้วอาจจะดีขึ้นลักษณะนี้เนี่ย ทางคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็จะต้องดิ้นรนนะครับต้องพยายามอยู่อย่าไปหมดหวังนะครับเพราะว่ายังไงคุณก็จะต้องปรับตัวมันอยู่ที่ว่า การปรับตัวเป็นเรื่องยากที่สุดและการที่จะออกจาก comfort zone ของคุณได้เนี่ยสิ่งที่คุณเดิมคุณทำมาซ้ำๆซ้ำๆแต่ว่าคุณจะต้องมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่มีใครอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับแต่ขอให้มองว่าถ้าเกิดคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณได้ปรับปรุงตัวคุณเองใหม่ๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่คุณเป็นอยู่หรือว่าก่อนที่คุณจะเกิดคุณจะประสบปัญหาทางด้านธุรกิจพวกนี้นะครับเพราะว่า อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอย่างเจ้าสัวหลายๆคนที่เขา ประสบปัญหาธุรกิจล้มมาก่อนในช่วงปี 40 จากวิกฤตเศรษฐกิจนะครับก็ฟื้นกลับมาแล้วดีกว่าเดิมอีกก็มีเยอะแยะนะครับให้เห็น